ฟันนับว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญอย่างหนึ่งของร่างกาย แต่ว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะเคยพบเจอกับประสบการณ์ฟันผุใช่ไหมล่ะคะทั้งๆที่เป็นอวัยวะที่สำคัญขนาดนั้น แล้วเราก็มั่นใจว่าเราดูแลรักษาดีแล้ว แต่ว่าทำไมถึงยังจะต้องพบเจอกับโรคฟันผุอยู่ และมันก็คงจะดีไม่น้อยเลย ถ้าเกิดว่าเรามีทางเลือกในการป้องกันฟันผุเพิ่มมากขึ้น สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดากานดา เรืองเดชอนันต์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสัตบงกชอ่อนหวาน
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพสารสกัดที่ได้จากเมล็ดมะละกอพันธุ์แขกดำในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus mutans ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคฟันผุเพื่อพัฒนาเป็นแผ่นฟิล์มเคลือบฟันสำหรับป้องกันฟันผุค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเราคืออาจารย์พรพันธ์โฉมวงษ์ค่ะ
โรคฟันผุคืออะไรนะคะ โรคฟันผุนะคะ เป็นอาการของฟันที่เนื้อฟันถูกทำลายตั้งแต่ผิวฟันลึกลงไปจนถึงโพรงที่ตัวฟัน ซึ่งอาการของโรคฟันผุเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นหลายระยะ โดยในระยะแรกๆจะไม่ทำให้เกิดอาการปวดหรือว่าเสียวฟัน แต่หากปล่อยให้ฟันผุลุกลามไปโดยที่เราไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมเนี่ย อาจจะทำให้เกิดมีการทำลายเนื้อฟันที่มากขึ้น ซึ่งจากการสำรวจนะคะพบว่าเด็กและเยาวชนมากกว่า 50% เคยมีประสบการณ์ฟันผุค่ะ โดยสาเหตุหลักๆของการเกิดโรคฟันผุนะคะ เกิดจากการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus mutans ค่ะ
โดยวิธีในการป้องกันไม่ให้เกิดฟันผุนั้นสามารถทำได้โดยการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นสาเหตุและปัจจัยที่มีผลโดยตรงที่ทำให้เกิดโรคฟันผุในเด็กก็คือการแปรงฟันโดยอาจเกิดจากการทิ้งให้มียาสีฟันอยู่ในช่องปากนานไม่เพียงพอทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุลดน้อยลง แต่ว่านอกจากฟลูออไรด์แล้วเนี่ยสารโพลีฟีนอลที่สามารถพบได้ในผักและผลไม้ทั่วๆไปยังสามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ S. mutans ได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นพวกเราจึงได้สนใจที่จะศึกษาประสิทธิภาพสารสกัดที่ได้จากเมล็ดมะละกอแขกดำในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus mutans เพื่อนำมาพัฒนาไปเป็นแผ่นฟิล์มเคลือบฟันสำหรับป้องกันฟันผุค่ะ
โดยวัตถุประสงค์ของโครงงานของเรานะคะ ก็คือเพื่อศึกษาประสิทธิภาพการยับยั้งเชื้อ S. mutans ของสารสกัดที่ได้จากเมล็ดมะละกอ แล้วก็เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของแผ่นฟิล์มเคลือบฟันในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย S. mutans ค่ะ โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงงานนี้นะคะ ก็คือสามารถช่วยลดปริมาณขยะแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับเมล็ดมะละกอได้ แล้วก็ช่วยลดอัตราการเกิดโรคฟันผุ แถมยังช่วยป้องกันการเกิดอันตรายจากการใช้ฟลูออไรด์ที่เกินขนาดได้ค่ะ โดยตัวแปรที่จะศึกษานะคะ เราจะศึกษาด้วยกันทั้งหมด 2 ตอนค่ะ โดยตอนแรกนะคะ จะเป็นการศึกษาประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย S. mutans และในตอนที่ 2 นะคะ จะเป็นการศึกษาประสิทธิภาพของแผ่นฟิล์มค่ะ
ถัดมาในส่วนของวิธีการดำเนินงานนะคะ เริ่มจากการนำเมล็ดมะละกอมาล้างให้สะอาด จากนั้นจึงนำไปอบให้แห้งและนำมาบดให้ละเอียด จากนั้นเราจะนำไปสกัดด้วยเอทานอล 95% หมักทิ้งไว้เป็นเวลา 7 วัน และทำการระเหยตัวทำละลายออกด้วยเครื่องกัดระเหยสารแบบหมุน และนำมาปรับความเข้มข้นของสารสกัดเพื่อให้ได้ความเข้มข้นร้อยละ 30 50 และ 70 โดยปริมาตรค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ S. mutans โดยเราจะใช้อาหารเลี้ยงเชื้อ Nutrient Agar เกลี่ยเชื้อแบคทีเรียลงบนผิวอาหาร และทำการหยดสารสกัดในแต่ละความเข้มข้นลงบนกระดาษซับ วางกระดาษลงบนอาหารเลี้ยงเชื้อแล้วนำไปบ่มที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 24 ชั่วโมง จากนั้นจึงทำการวัดความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางของบริเวณยับยั้งค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการเตรียม base film ค่ะ โดยในการเตรียม base film นะคะ เราจะใช้สารละลายด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกัน 1 นั่นก็คือสารละลายแป้งเท้ายายม่อมที่มีความเข้มข้น 5% 2 สารละลายเพคตินที่มีความเข้มข้น 5% 3 สารละลายไฮเปอร์ไมโลสที่มีความเข้มข้น 1.5% แล้วก็ 4 จะเป็นสารละลายกลีเซอรีนที่มีความเข้มข้น 0.25% ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำสารละลายทั้ง 4 ชนิดมาผสมกันในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 0.25 ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะได้ base film ออกมา แล้วเราก็จะนำมาผสมกับสารสกัดที่ได้จากเมล็ดมะละกอที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อ S. mutans มากที่สุด โดยเราจะผสมกันในอัตราส่วนที่ต่างกันทั้งหมด 3 อัตราส่วนด้วยกันค่ะ 1 นะคะ นั่นก็คืออัตราส่วน 0.5 ต่อ 1 1 ต่อ 1 แล้วก็ 1.5 ต่อ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำสารละลายที่ได้นะคะ เทลงบนเทฟลอนเพจที่มีขนาด4คูณ8ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นก็นำเข้าตู้อบที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 48 ชั่วโมงค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการทดสอบค่ะ โดยเราจะทดสอบด้วยกันทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน 1 นะคะ นั่นก็คือจะเป็นประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ S. mutans นะคะ ซึ่งเราจะนำแผ่นฟิล์มที่ได้นะคะ วางไว้บนกระดาษซับจากนั้นหยดด้วยตัวน้ำลายเทียมนะคะ แล้วก็วัดบริเวณโซนใสที่แผ่นฟิล์มสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ S. mutans ได้ค่ะ 2 นะคะก็จะเป็นการวัดความร่อนค่ะ โดยเราจะวัดจากความสามารถในการลอกออกจากเทฟลอนเพจว่ามีความสามารถในการลอกออกได้อย่างง่ายดายหรือไม่ 3 นะคะก็จะเป็นการวัดความหนาของแผ่นฟิล์มค่ะ โดยเครื่องมือที่เราใช้นะคะ จะใช้เป็นเครื่องมือไมโครมิเตอร์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะวัดด้วยกันทั้งหมด 3 ตำแหน่งทั่วบริเวณของแผ่นฟิล์ม จากนั้นก็จะนำมาหาค่าเฉลี่ยกันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ จะเป็นระยะเวลาที่แผ่นฟิล์มใช้ในการละลายจนหมดค่ะ โดยเราจะนำแผ่นฟิล์มที่ได้นะคะ มาละลายเข้ากับตัวน้ำลายเทียม เพื่อเป็นการจำลองสภาวะภายในช่องปาก จากนั้นก็จับเวลาที่แผ่นฟิล์มสามารถละลายจนหมดค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำการทดลองแล้วนะคะ เราจะได้ผลการทดลองออกมาดังตารางนี้ค่ะ การทดลองพบว่าสารสกัดที่มีความเข้มข้น70%โดยปริมาตร มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย S. mutans มากที่สุด โดยมีบริเวณยับยั้งอยู่ที่ 18.87 มิลลิเมตรค่ะ ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าในเมล็ดมะละกอมีสารโพลีฟีนอลเป็นปริมาณมาก ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณพิมเพนและคณะ ที่ได้กล่าวไว้ว่าสารโพลีฟีนอลสามารถช่วยยับยั้งการทำงานของอะไมเลสในน้ำลาย ซึ่งทำให้การผลิตกลูโคสและมอลโทสลดน้อยลง นับว่าเป็นการลดปริมาณอาหารของเชื้อแบคทีเรียค่ะ และในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพของแผ่นฟิล์มนะคะ เราเลือกใช้สารสกัดที่มีความเข้มข้นร้อยละ 30 ต่อปริมาตรมาเป็นส่วนผสม เนื่องด้วยความสามารถในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียต่างกันไม่มากทำให้มีความคุ้มค่ามากกว่าค่ะ และแผ่นฟิล์มที่ใช้อัตราส่วนสารสกัดต่อแผ่นฟิล์มที่ 1.1 1 ต่อ 1 นะคะ เป็นแผ่นฟิล์มที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ โดยดูจากลักษณะที่ตรงตามงานวิจัยของคุณวันดีและคณะ ซึ่งสามารถละลายน้ำได้ง่าย มีลักษณะบาง และก็มีความแข็งเล็กน้อยค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ